สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้ รัสเซียได้นำรถถังประมาณ 3,000 คันเข้าสู่สนามรบเมื่อเริ่มสงครามกับยูเครน ตามรายงานของสื่อทหารเนเธอร์แลนด์โอเล็กซ์ ณ เดือนกุมภาพันธ์ 2024 รัสเซียสูญเสียรถถังไปประมาณ 1,500 คันในสนามรบ และประมาณการว่าณเดือนกรกฎาคม 2024 มีรถถังถูกทำลายหรือเสียหายประมาณ 3,180 คัน ในสงครามยูเครนนอกจากการใช้โดรนแล้วยังมีการแข่งขันกันระหว่างขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่ทันสมัยที่สุดของฝ่ายตะวันตกกับของรัสเซียเพื่อต่อต้านรถถังและยานเกราะ ก่อนที่รัสเซียจะบุกยูเครนประเทศในฝั่งตะวันตกรวมถึงสหรัฐอเมริกาได้เตรียมการรับมือด้วยการส่งมอบอาวุธต่อต้านรถถังจาวาลินและเอ็นลอให้แก่ยูเครนเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะจาวาลินซึ่งเข้ามาแทนที่ M47 และเริ่มใช้งานตั้งแต่ปี 1997 นั้นได้รับการส่งมอบให้กับยูเครนผ่านทางสหรัฐอเมริกาและลัตเวียซึ่งเป็นประเทศที่สหรัฐอเมริกาอนุมัติให้ส่งมอบได้ขีปนาวุธจาวาลินมีน้ำหนักรวมท่อยิง 22.3 กิโลกรัม ความยาวอยู่ที่ 1.08 เมตร ราคาค่อนข้างสูงอยู่ที่ 80,000 ถึง 100,000 ดอลลาร์ต่อหน่วย อย่างไรก็ตามมันได้พิสูจน์ประสิทธิภาพผ่านประสบการณ์จริงในการสู้รบกว่า 5,000 ครั้งในอัฟกานิสถานและอิรักขีปนาวุธนี้ใช้เทคโนโลยียิงแล้วลืมโดยใช้ตัวค้นหาภาพความร้อนและเรดาร์คลื่นมิลลิเมตรแบบ Active และ Passive ทำให้ขีปนาวุธสามารถติดตามเป้าหมายได้เองโดยใช้ภาพอินฟราเรดส่งผลให้มีความแม่นยำสูงและมีระยะยิงใช้งานได้ถึง 2.5 กิโลเมตร ซึ่งเพิ่มอัตราการอยู่รอดชีวิตของทหารได้เป็นอย่างมาก นอกจากนี้หลังจากยิงแล้วมันจะบินขึ้นสูงอย่างรวดเร็วก่อนที่จะพุ่งลงโจมตีส่วนบนของรถถังซึ่งเป็นจุดอ่อนทำให้มีความแม่นยำในการทำลายล้างสูง และด้วยการใช้หัวระเบิดแรงสูงต่อต้านรถถังแบบเทนเดมหัวรบแรกจะทำลายเกราะปฏิกิริยาจากนั้นหัวรบหลักจะเจาะทะลุเกราะเพื่อทำลายรถถัง ในขณะเดียวกันสหราชอาณาจักรได้จัดหาขีปนาวุธต่อต้านรถถังน้ำหนักเบาเอ็นลอให้กับยูเครนเบน วอลเลซ รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของสหราชอาณาจักรได้เปิดเผยในการให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร Daily Mail ว่าสหราชอาณาจักรได้จัดหาขีปนาวุธเอ็นลอจำนวน 2,000 นัดให้กับยูเครนและได้ส่งทหารอังกฤษ 30 นายไปฝึกอบรมวิธีการใช้งาน NLAW ซึ่งรู้จักกันในชื่อ MBT Law หรือ RB57 พัฒนาโดยบริษัทอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของสวีเดน แต่ผลิตโดย Thales UK โดยใช้ชิ้นส่วนจาก Saab Thales BAE และ Raytheon ของสหรัฐ รุ่นที่สหราชอาณาจักรและสวีเดนใช้ได้ถูกส่งออกไปยังฟินแลนด์ ลักเซมเบิร์ก อินโดนีเซีย มาเลเซีย และซาอุดิอาระเบีย NLAW มีขนาดเล็กและน้ำหนักเบา โดยมีขนาดลำกล้อง 115 มิลลิเมตร ความยาวประมาณ 1 เมตร และน้ำหนัก 12.4 กิโลกรัม ใช้ระบบยิงแบบ Co-Launching เมื่อยิงออกจากท่อยิงแล้วจะเคลื่อนที่ไประยะหนึ่งก่อนที่จรวดจะจุดระเบิดทำให้ลดแรงกระแทกและเปลวไฟที่จะเกิดขึ้นจากการยิงทำให้สามารถใช้งานได้แม้ในพื้นที่ปิดเช่นในอาคารหรืออุโมงค์ระยะยิงต่ำสุดอยู่ที่ 20 เมตร ระยะยิงที่มีประสิทธิภาพสูงสุดอยู่ที่ 600 เมตร แต่สำหรับเป้าหมายที่เคลื่อนที่ระยะยิงที่มีประสิทธิภาพจะลดลงเหลือเพียง 400 เมตร แม้แต่รุ่นล่าสุดที่มีการปรับปรุงระบบยิงแล้วระยะยิงสูงสุดก็ยังคงอยู่ประมาณ 800 เมตรเท่านั้น เมื่อเทียบกับระยะยิงของรถถังสมัยใหม่ที่อยู่ที่ 2-2.5 กิโลเมตรแล้ว จึงถือว่ามีระยะยิงที่สั้นกว่า ดังนั้นอาวุธชนิดนี้จึงเหมาะสำหรับการต่อสู้ในพื้นที่ที่มีความแคบมากกว่าที่จะอยู่นำไปใช้ในสนามรบเปิด ระบบนำวิถีของอาวุธนี้ใช้ระบบ PLOS ซึ่งไม่ได้ติดตามเป้าหมายด้วยตนเอง แต่บินตามเส้นทางที่คำนวณไว้ล่วงหน้า ในระบบ PLOS ผู้ยิงต้องเล็งเป้าหมายเป็นเวลาไม่กี่วินาที จากนั้นท่อยิงจะวิเคราะห์ความเร็วเชิงมุมที่ผู้ยิงเล็งเป้าหมายและป้อนเส้นทางการบินไปยังจุดกระทบที่คาดการไว้ให้กับขีปนาวุธ เมื่อยิงออกไปแล้วเส้นทางการบินจะไม่เปลี่ยนแปลงเนื่องจากบินตามเส้นทางที่กำหนดไว้ หากเป้าหมายเปลี่ยนความเร็วหรือทิศทางระหว่างการบินอาจทำให้ยิงพลาดได้ อย่างไรก็ตามวิธีนี้ถือว่าคุ้มค่าสำหรับการโจมตีเป้าหมายที่เคลื่อนที่ช้าในพิสัยใกล้เนื่องจากใช้เวลาบินเพียงไม่กี่วินาที ในทางกลับกันข้อเสียคือผู้ยิงต้องเล็งผ่านกล้องเล็งเป็นเวลา 3-5 วินาทีก่อนยิง และด้วยระยะยิงที่สั้นหากถูกรถถังข้าศึกพบเห็นอาจทำให้รอดชีวิตได้ยาก ราคาต่อหน่วยอยู่ประมาณ 37,000 ดอลลาร์สหรัฐ ในสงครามยูเครนมีการใช้งานร่วมกับจาวลิน ซึ่งสามารถยิงได้ไกลกว่า ตามแนวคิดของ High Low Mix ระยะพิสัยใกล้และพิสัยไกล ซึ่งได้ผลดีมากในการสู้รบกับรถถังและยานเกราะของรัสเซียในช่วงต้นของสงคราม ต่อมาเราจะมาดูเรื่องขีปนาวุธต่อต้านรถถัง kornet T ของรัสเซีย ซึ่งเป็นคู่แข่งกับขีปนาวุธต่อต้านรถถังของฝ่ายตะวันตกกันค่ะ ประวัติของขีปนาวุธต่อต้านรถถังของรัสเซียย้อนกลับไปถึงยุคสหภาพโซเวียต จนถึงปลายทศวรรษ 1970 ขีปนาวุธต่อต้านรถถังสำหรับทหารราบส่วนใหญ่นั้นใช้ระบบนำวิถีแบบลวดสายไฟ ซึ่งมีข้อเสียคือไม่สามารถนำวิถีได้หากสายขาดและมีข้อจำกัดด้านความเร็ว ดังนั้นจึงมีการพัฒนาขีปนาวุธนำวิถีไร้สายที่สามารถติดตั้งบนรถถังหรือเฮลิคอปเตอร์ได้สำนักงานออกแบบเครื่องจักร KBM ของโซเวียตเริ่มพัฒนาขีปนาวุธต่อต้านรถถัง AT2 ที่ใช้ระบบนำวิถีแบบสั่งการด้วยมือตามเส้นสายตา MCLOS สำหรับเฮลิคอปเตอร์ ในช่วงกลางถึงปลายทศวรรษ 1960 ได้พัฒนา 9K113 ที่ใช้ระบบนำวิถีกึ่งอัตโนมัติตามเส้นสายตา SACLOS เพื่อทดแทน AT2 ต่อมาเพื่อติดตั้งบนรถถัง T-64 พวกเขาได้พัฒนาขีปนาวุธต่อต้านรถถัง 9K116 คลาสติก ซึ่งใช้ระบบนำวิถีแบบ laser beam guiding คือจรวดจะวิ่งไปตามแนวของลำคลื่นที่ส่องตามเป้าหมาย ซึ่งทนต่อการรบกวนสัญญาณได้ดีกว่า จากนั้นก็ได้พัฒนาขีปนาวุธ 9K121 สำหรับเฮลิคอปเตอร์ และขีปนาวุธต่อต้านรถถัง 9M119 ที่สามารถยิงจากปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด 125 มม.ขีปนาวุธต่อต้านรถถัง 9M133 kornet ได้รับการออกแบบในปี 1988 โดยใช้เทคโนโลยีจากขีปนาวุธต่อต้านรถถังแบบยิงจากปืนใหญ่รถถัง 9K110 และรุ่นปรับปรุง 9K119M และได้มีการเปิดตัวครั้งแรกในปี 1994 อย่างไรก็ตามเนื่องจากปัญหาด้านการเงินหลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในปี 1990 จึงเพิ่งเริ่มประจำการอย่างจริงจังในปี 1998 ต่อมาเรามาดูลักษณะเฉพาะกันค่ะ ขีปนาวุธ kornet ใช้หัวรบแบบ tandem ที่สามารถใช้ในการเจาะเกราะสูงสุดถึง 1,400 มิลลิเมตร ซึ่งสามารถทำลายรถถังตะวันตกที่มีอยู่ทั้งหมดได้ในการยิงครั้งเดียว แสดงให้เห็นถึงอานุภาพการยิงทำลายล้างที่สูงมาก kornet เป็นขีปนาวุธขนาด 152 มม. อยู่ในระดับเดียวกับ tow แต่มีข้อได้เปรียบที่สำคัญคือมีเครื่องยิงและระบบเล็งที่เรียบง่ายกว่า ทำให้มีน้ำหนักเบากว่า และมีอานุภาพของหัวรบและระยะยิงพิสัยที่ไกลกว่า ดังนั้นจึงมักมีบทความเปรียบเทียบระหว่าง kornet กับขีปนาวุธจาวาลินหรือ tow ของสหรัฐ แม้ว่า kornet จะมีวิธีการใช้งานและข้อดีข้อเสียที่แตกต่างจากจาวาลินอย่างสิ้นเชิง แต่ kornet นั้นโดดเด่นในเรื่องอานุภาพของหัวรบที่ทรงพลัง โดยมีราคาเพียงประมาณ 25,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อนัด ซึ่งถูกกว่าจาวาลินถึง 4 เท่า ซึ่งจาวาลินอยู่ราคานัดละ 80,000 ถึง 100,000 ดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้ kornet ยังมีระยะพิสัยการยิงที่ไกลกว่าจาวาลินถึง 2 เท่า โดยเฉพาะรุ่น EM ที่มีระยะยิงไกลถึง 10 กิโลเมตร เมื่อเทียบกับจาวาลินที่ยิงได้เพียง 4 กิโลเมตร ทำให้ kornet เป็นอาวุธต่อต้านรถถังที่มีความได้เปรียบเหนือกว่าในหลายด้าน นอกจากนี้ kornet ยังเป็นอาวุธที่ใช้ระบบนำวิถีแบบดั้งเดิม เช่น ระบบเลเซอร์สั่งการ หรือระบบยิงแล้วลืม ซึ่งแตกต่างจากจาวาลินที่เน้นการโจมตีจากด้านบน kornet มีน้ำหนักเพียง 27 กิโลกรัม ซึ่งเบามาก ด้วยน้ำหนักที่เบานี้จึงมีการพัฒนารุ่นต่างๆ มากมาย ทั้งแบบสำหรับทหารราบ แบบติดตั้งบนยานพาหนะ และแบบติดตั้งบนรถ BMP-2 ด้วยขนาดลำกล้อง 152 มม. ซึ่งเท่ากับ tow จึงมักถูกเปรียบเทียบกับอาวุธในระดับเดียวกัน แต่ tow 2A ที่เข้าประจำการในปี 1988 มีน้ำหนัก 26 กิโลกรัม ความสามารถในการเจาะเกราะ 900 มิลลิเมตร และระยะยิงเฉลี่ย 4 กิโลเมตร ในขณะที่ kornet ที่เข้าประจำการในปี 1994 มีระยะยิง 5 กิโลเมตร ความสามารถในการเจาะเกราะ 1,200 มิลลิเมตร และเมื่อเทียบกับชุดนำวิถีและฐานยิงของ tow ที่มีน้ำหนักมากกว่า 98 กิโลกรัม kornet มีน้ำหนักเพียง 60 กิโลกรัม ซึ่งเบากว่ามากและมีประสิทธิภาพที่ดีกว่า kornet รุ่น EM ที่มีการปรับปรุงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และเพิ่มระยะยิงใช้ระบบยิงแบบยิงแล้วลืม มีระยะยิงเพิ่มขึ้นเป็น 10 กิโลเมตร ซึ่งไกลขึ้นถึง 2 เท่า และมีน้ำหนักหัวรบถึง 10 กิโลกรัม เมื่อเทียบกับ tow แบบติดตั้งบนยานพาหนะที่มีน้ำหนักหัวรบ 5.9 กิโลกรัม จะเห็นว่า kornet มีน้ำหนักหัวรบมากกว่าเกือบ 2 เท่า ซึ่งใกล้เคียงกับขีปนาวุธ AGM-114 Hellfire และมีความสามารถในการเจาะเกราะสูงสุดถึง 1,400 มิลลิเมตร ทำให้มีความใกล้เคียงกับ Hellfire มากกว่า tow Kornet EM เป็นรุ่นปรับปรุงที่เริ่มใช้งานในปี 2012 ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายยานพาหนะที่ติดตั้งระบบเกราะป้องกันแบบอีลาในรุ่นที่ติดตั้งบนยานพาหนะนั้นแทนที่จะเป็นระบบยิงแล้วลืม จะมีระบบติดตามเป้าหมายอัตโนมัติ ซึ่งเมื่อระบุเป้าหมายแล้ว ระบบจะติดตามและโจมตีเป้าหมายโดยอัตโนมัติ และดังที่เห็นในภาพยานพาหนะที่ติดตั้งระบบยิงแบบคู่ สามารถโจมตีเป้าหมายที่แตกต่างกัน 2 เป้าหมายได้พร้อมกัน และด้วยระบบติดตามอัตโนมัตินี้ทำให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามที่บินระดับต่ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่นเฮลิคอปเตอร์และอากาศยานไร้คนขับ ปัจจุบัน kornet EM มักจะถูกติดตั้งและใช้งานร่วมกับระบบ kornet D รูปแบบที่พัฒนาต่อยอด kornet มีหลายรุ่นได้แก่รุ่นที่ติดตั้งหัวรบแบบ tandem ที่พัฒนาขึ้นเพื่อใช้ต่อต้านรถถังและยานเกราะ รุ่นที่ติดตั้งระเบิดความร้อนและแรงดันเพื่อทำลายบังเกอร์หรืออาคาร และรุ่นที่ติดตั้งหัวรบระเบิดสูง สามารถโจมตีเป้าหมายทางอากาศเช่นเฮลิคอปเตอร์ รุ่นที่ใช้ระเบิดความร้อนและแรงดันมีอานุภาพใกล้เคียงกับกระสุนปืนใหญ่ขนาด 152 มม. ทหารราบจะใช้รุ่น 9M133-1 ที่ติดตั้งหัวรบแบบ tandem ที่มีระยะยิง 5 กิโลเมตร และรุ่น 9M133F-1 ที่ใช้ระเบิดความร้อนและแรงดัน ทีนี้มาดูประวัติการใช้งานในสนามรบกันบ้างค่ะ kornet ปรากฏตัวครั้งแรกในสงครามอิรักในปี 2003 ในช่วงต้นของสงคราม มีรายงานว่าหน่วยรบพิเศษของกองทัพอิรักได้ใช้ kornet ทำลายรถถังเอบรามส์ของสหรัฐอย่างน้อย 2 คัน และรถถังเบลลี่ 1 คัน กองทัพสหรัฐซึ่งไม่มีข้อมูลว่ามีการขาย kornet ให้กับอิรักได้ประท้วงกับรัสเซียในเรื่องนี้ในสงครามเลบานอนในปี 2006 กลุ่มฮิสบอลเลาะห์ได้ใช้ขีปนาวุธ kornet ที่ซีเรียจัดหาให้ทำลายรถถังเมอร์คาวาของอิสราเอลประมาณ 24 คัน และในฉนวนกาซาในเดือนตุลาคม 2010 รถถังเมอร์คาวา 3 ก็เคยถูกทำลายโดย kornet เช่นกัน นอกจากนี้ในปี 2017 รถถังเลียวพาร์ด 2 ของตุรกีที่บุกเข้าในซีเรียถูกทำลายไป 6 คัน kornet มีอานุภาพสูงมากทำให้สามารถทำลายรถถังรุ่นที่ 3 และแม้แต่รถถังรุ่นที่ 3.5 ที่ทันสมัยที่สุดได้ในทุกด้าน ทั้งทางด้านหน้าด้านหลังและด้านข้าง ยกเว้นรถถังบางรุ่นเช่น M1A2 Abrams ด้วยเหตุนี้เองอิหร่านจึงได้พัฒนาขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่เลียนแบบ kornet ในปี 2012 และในปี 2023 เกาหลีเหนือได้เปิดเผยขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่เลียนแบบ kornet EM เนื่องจาก kornet มีราคาถูกและมีประสิทธิภาพสูงจึงมีการขายให้กับ 28 ประเทศทั่วโลก แม้แต่ประเทศสมาชิกนาโตอย่างตุรกีและกรีซก็นำมาใช้ด้วย นอกจากจะมีความสามารถในการเจาะเกราะที่ยอดเยี่ยมแล้ว ยังมีโครงสร้างที่เรียบง่าย ใช้งานง่าย และมีความน่าเชื่อถือสูง ทำให้สามารถเคลื่อนย้ายและซ่อนตัวได้ง่าย จึงเป็นอาวุธที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการทำสงครามกองโจร มีรายงานว่ากลุ่มติดอาวุธหลายกลุ่มในตะวันออกกลางก็ใช้อาวุธนี้ด้วยและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะ แล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับขีปนาวุธนี้เขียนคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันได้นะคะ และขอต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านที่เพิ่งเข้ามาฟังและกดสมาชิกนะคะ และขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการสนับสนุนช่องทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นการสมัครสมาชิกกดหัวใจกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทั้งหมดทั้งสิ้นค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ